สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG 7 ณรงค์อิรุณครับ Assasin 4 มาแล้ว ไม่ใช่ Assassin's Creed 4 นะครับ ไม่ใช่เกมนะครับ แต่มันคือชุดระบายความร้อนแบบซิงค์ลมที่ โอ้โหขั้นเทพจริง ๆ นะครับ ถ้าพูดถึงชุดระบายความร้อนหลายๆคนคงจะนึกถึงตัวชุดน้ำซิงค์น้ำ AIO กันใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันมีประสิทธิภาพที่ โอ้โห เย็นเจี๊ยบ แต่หารู้ไหมครับว่านี่คืออีกหนึ่งสินค้าอีกหนึ่ง cooling ที่ประสิทธิภาพดีไม่แพ้ชุดน้ำระบบปิดหรือ AIO แบบ 3 ตอนได้เลยนะ แต่นี่มันอยู่ในรูปแบบซิงค์ลมแบบ tower และแน่นอนเขากลับมาทวงบัลลังก์ความเย็นนะครับ จากรุ่นก่อนหลายๆคนถ้าติดตามในเรื่องของข่าวสารวงการ cooling นะครับหรือวงการคอมพิวเตอร์คงจะรู้จัก Assasin 3 กันเป็นอย่างดีนะครับ ตอนนั้นได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีมาก เนื่องจากความเย็นของมัน เนื่องจากหน้าตาที่สวยสดงดงามของมันนะครับ ราคาก็ดีด้วยดีกว่า Noctua ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่มันก็หายไปช่วงใหญ่ ๆ เลย จนเขาไปแอบพัฒนาเป็น DeepCool Assasin 4 มาในตัวนี้นั่นเองสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ครับ เพราะเขาได้ award ในเรื่องของ Red Dot Design Award มาด้วย และเขาโชว์ในเรื่องของความเรียบหรู ความดูดีของตัว Cooling ที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นจาก Cooling ทั่ว ๆ ไปนะครับ ตัว Cooling ในแต่ละตัวมักจะมีแบบท่อยื่น ๆ มาครีบแบบ ระเกะระกะรกตากันหรือว่ามีท่อสีทองแดงอะไรแบบนี้ไม่สวยใช่ไหมแต่สำหรับตัวนี้มันเหมือนเป็นกล่องกล่องหนึ่งครับที่ถูกดีไซน์ออกมาให้โคตรแบบมินิมอลเลย ก่อนอื่นราคาของมันเปิดก่อนเลยแล้วกัน ราคาที่จะขายในไทยอยู่ที่ประมาณ 3,000 กลางๆนะครับ น่าสนใจมากนะครับ และคุณสมบัติในการระบายความร้อนของมันคือปราบ CPU ได้ทุกตัวในท้องตลาดบ้านเราครับ i3 i5 i7 i9 Ryzen 3 579 ได้หมด รุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้หมด แต่บอกกันก่อนนิดนึง เขามีข้อจำกัดของเรื่องเมนบอร์ดอยู่เล็กน้อยนะครับ มันจะมีบางรุ่นที่ติด heatsink เดี๋ยวผมจะ list เอาไว้ใต้ description เผื่อเพื่อนๆอยากจะซื้อกันให้ดูตรงนี้ก่อนเลยว่าเมนบอร์ดเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รองรับนะครับ มันใหญ่จริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูเจ้า Assasin 4 ตัวนี้กันเลยละกันนะ ตัวนี้ก็แน่นอนครับเป็น product ของทาง DeepCool แบรนด์ที่ช่วงหลังทำ product ออกมาได้น่าสนใจหลายตัวมาก โดยเฉพาะกับตัวหน้าตาและตัว performance นะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จาก จีนแผ่นดินใหญ่เลยนะครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ยผมแอบได้ยินมาว่าเขาได้เรื่องของโน้ตฮาวจากหลาย ๆ เจ้าในยุโรปมาช่วยเสริมนะครับ น่าจะไม่แปลกที่จะพัฒนาได้ไวขนาดนี้ หน้าตาของตัว cooling นี่ฮะมาในกล่องแบบนี้ มันเหมือนคิ้วเหมือนลูกบาศก์อะไรสักอย่างใช่ไหม นี่มันคือ cooling นะ ในเรื่องของสเปคมาดูกันคร่าวๆนะครับ ตัวนี้รองรับซ็อกเก็ตได้หมด AM4 AM5 LGA 1700 1200 1150 1151 หรือแม้แต่ 2066 นะครับ 2011 V3 ก็รองรับด้วย ความสูงของ Heatsink นะครับอยู่ที่ 160 มิลลิเมตรนะน่าสนใจน้ำหนักอยู่ที่ 1.575 กรัม หรือว่า 1.5 1.6 กิโลนั่นเอง มี heat pipe ในตัวครับ 7 เส้นด้วยกัน เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง 6 มิลลิเมตรครับ พัดลมครับ ตัวนี้มาพร้อมพัดลมคู่นะ ให้ Airflow สูงสุด 79.1 CFM เลย เรามาแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่านะ ว่าเป็นยังไงกัน <laughs> กล่องยังใหญ่ ใหญ่จริง ก็จะเจอกับ กล่องอุปกรณ์ก่อนเลยก็แล้วกัน นี่ฮะอยู่ข้างล่างตรงนี้ เป็นกล่องอุปกรณ์ ดึงออกมาแล้วก็ตัว heatsink ดูดีทีเดียว นี่ฮะ มาแบบนี้เลย นี่คือโฉมหน้าของ heatsink นะฮะ <laughs> โอ้โห ใหญ่จริง มันดู Assassin อ่ะ มันดูแบบลอบเร้น มันดูซ่อนนะครับ จะเห็นเป็นเรียบๆแบบนี้ แล้วก็มี เป็นแถบ 1 2 3 4 มีสวิตช์ตรงนี้ให้กด นะครับ สวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดพัดลม Performance กับ Quiet Mode นะครับ พัดลมเขานะครับจะถูกซ่อนอยู่ด้านในอีกหนึ่งตัว จะเปิดให้ดูกัน เป็นแม่เหล็กแบบนี้ นี่พัดลมซ่อนอยู่ตรงนี้ 1 ตัวนะครับ อีก 1 ตัวดึบนี่ดึงได้เลย แล้วก็สามารถที่จะ adjust ความสูงได้เลยแบบนี้ นี่ ดึง แล้วก็เสียบลงไปได้เลยแจ๋ว พัดลมตรงกลางนะครับ กด ตรงนี้ที่เป็นขาล็อกนะครับ ขึ้นมาปึ๊บ แบบนี้ก็ได้เลยเช่นกันนะครับ แต่มันก็จะมีตัวสายไฟอะไรต่างๆ ที่เขาถูกพาดผ่านมานะครับ ซึ่งก็ต้องถอดออกมาด้วยนะครับ ถูก พาดผ่านมาไว้ ข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ นี่คือโฉมหน้าของตัว heatsink เพียวๆ มันอาจจะดูมืดๆสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน Assassin นี่สำหรับตัว heat pipe นะครับ มาลายเรียงอยู่ด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 นี่คือ heat pipe 6 มิลลิเมตรจำนวน 7 เส้นนะครับ ตัวขี้ฟินนะครับจะมีความไม่เสมอกันอยู่ มันเป็นดีไซน์ลูกเล่นของเขาโคตรเท่ตรงนี้นะครับ ขายึดล็อกก็อย่างนี้ฮะยึดลงบอร์ดนะครับ ก็จะมีขาล็อก 2 ตัว ยึดลงบอร์ดโดยใช้สกรูตรงนี้ 2 ตัวยึดเอาไว้นั่นเอง ช่องตรงกลางสำหรับเวลาที่เราจะสอดไขควงลงไปนะครับ พันน็อตนี่เราก็ต้องเอาพัดลมตรงกลางออกแล้วก็ชึบชึบแบบนี้เข้าไปนะครับหน้าตา heatsink แบบนี้สำหรับตัวพัดลมนะครับน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าพัดลม2ตัวนี้ขนาดไม่เท่ากันเป็นตัว DF120 นะครับยึดติดอยู่ด้านในตรงนี้12 เซนติเมตร1ตัว 14 เซนติเมตรหรือว่า 140 มิลลิเมตรอยู่ด้านในตัวส่วนอุปกรณ์ bundle ที่มีมาให้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูกันสิมีตัวไขควงมาแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวหกเหลี่ยมไขควงเป็นตัว L พร้อมกับหกเหลี่ยมอารมณ์คล้ายๆไขควงยุคแรกของ Noctua เลยที่แถมตัว heatsink มานะครับซึ่งหกเหลี่ยมตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ เปลี่ยนตัวพัดลมนะครับ บริเวณสกรูน็อตตรงนี้นะครับสามารถใช้หกเหลี่ยม สลับสับเปลี่ยนตัวพัดลมได้นะครับ อันนี้เป็นโอ้มีตัว cleanser มาด้วยเป็นที่ทำความสะอาดหน้าสัมผัสนะครับเวลาจะใส่ซิลิโคนตัวใหม่เข้าไปซิลิโคนมีมาให้เป็น DM9 นะครับนี่ 1.5 กรัม มีฝาสำหรับยึดตัวพัดลมเสริมเพิ่มเติมมา 1 อันแบบนี้ คู่มือการใช้งานดูซิว่า ละเอียด ดีแค่ไหน ชัดเจนนะครับละเอียดดีมีมาให้ใน bundle ตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะประกอบไม่เป็นดูตรงนี้ได้แล้วก็อุปกรณ์ มาแบบชุดใหญ่นะครับซึ่งก็รองรับทั้ง AMD แล้วก็ Intel ด้วย เดี๋ยวมาดูกันสำหรับตัวอุปกรณ์นี่เป็นขาของ Intel นะครับเป็นโลหะแข็งแรง ไม่ใช่พลาสติกก้องแก๊งนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะหักง่ายๆนะครับมาเป็นโลหะแบบนี้เลยแข็งแกร่งแล้วก็ขายึดนะครับในฝั่งของตัว CPU ดูแล้วใช้ได้แข็งแกร่งดีนะนี่คือตัวอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีให้มานะครับเดี๋ยวเรามาประกอบลงเมนบอร์ดดูดีกว่าว่าจะทำยากมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันต่อครับ ประกอบกันเสร็จแล้วครับทรงและรูปร่างหน้าตามันจะออกมาประมาณนี้ นี่คือตัวเมนบอร์ดนะกรณีที่เราใส่ภายในตัวเคสลองจินตนาการดูกันนะครับนี่เลยข้างหน้านะครับ clearance ของ RAM ให้ดู clearance ตรงนี้นะครับในฝั่งของตัว RAM เนี่ย จะเห็นว่าไม่กิน เขาเรียกว่า heatsink RAM ไปเลยสามารถใส่ได้สบายสบายนะครับส่วน ท่าของพัดลมนะฮะพัดลมนะครับของเขาจะมีพัดลมตรงกลางตรงนี้ 1 ตัว และพัดลมด้านหลัง 1 ตัว ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ดูดออกนะครับ เวลาวางก็จะอยู่ท่านี้แบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูนี่ตัวพัดลมด้านหลังนะ 120มิลลิเมตรส่วนพัดลมตรงกลางนะครับจะเป็นพัดลมขนาด 140 นะครับ แกะแม่เหล็กให้ดูกันดีกว่า นี่ก็จะเห็นตัวพัดลมอยู่ด้านในตรงนี้ แล้วก็จะมีแถบปิดแบบนี้นะครับสำหรับตัวสวิตช์นะฮะ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับ P mode แล้วก็ Q mode เนาะสำหรับรอบพัดลมนั่นเอง สามารถกดแบบ manual ได้ หรือจะปรับผ่านตัวเมนบอร์ดก็ได้เช่นกันนะครับ ADBIG ใส่กับตัว B760 อยู่ในขณะนี้นะครับ ต้องบอกว่าเหมือนจะใหญ่แต่พอใส่แล้วก็ลงตัวดีเหมือนกันนะอ่ะนี่คือในฝั่งของเจ้า Assassin 4 สำหรับตัวหน้าตา เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันด้วยการทดสอบการระบายความร้อนของเจ้า Assassin 4 กันดูครับ ว่าจะเย็นเจี๊ยบแค่ไหนสมคำล่ำลือหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกันต่อครับ การทดสอบแรกครับเป็น Stress Test กับ Core i9 13900K ต้องบอกว่า เย็นใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย core ของเขาก็วิ่งได้แบบเต็มๆเลยนะครับ clock นี่คือ 5.3 นิ่งๆนะครับ ส่วนในฝั่งของแบบ All Core Stress Test 10 นาทีครับ ความร้อนก็คุมได้ดีในระดับหนึ่งครับ อยู่ในช่วงประมาณ 97 องศา ผมถือว่าทำหน้าที่ของเขาได้ดีนะฮะ แม้แต่จะเป็น Core i9 ก็ถือว่าเอาอยู่ได้นะ กับการ Export ไฟล์ส่วนการเล่นเกมไม่ต้องถามถึงเอาอยู่สบายได้ทุกตัวจริงๆครับ